สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นุ่มก็จะมาสอนวิธีการ ตัดตัวหนังสือให้จบก่อนที่คลิปจะจบนะคะ แล้วก็เข้าไปที่หน้าเฟซเราค่ะ แล้วไปที่สร้างคลิปค่ะ อ่า ไปที่ฉบับร่างนะคะ เพราะว่าเราได้ทำเป็นฉบับร่างไว้แล้ว นี่ค่ะ แล้วเราจะใช้คลิปนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้ แต่คือเสียงเราก็ใส่ปกติแล้วนะคะ แต่พอดีอะเราต้องเบาเสียงไม่งั้นเสียงเขาจะดังค่ะ แล้วก็ไปจิ้มไปที่ข้อความของเราค่ะ นี่นะคะ จิ้มไปที่ข้อความ แล้วเนี่ยที่นาฬิกาเนี่ยค่ะ ที่รูปนาฬิกา เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือแถบสีฟ้าอย่างเงี้ย เราก็ลูดเข้าไปค่ะ เนี่ย ลูดเข้าไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ล่นเข้าไปถึงตรงเนี้ยค่ะ แล้วแต่เราจะล่นค่ะ จะล่นมากล่นน้อย แล้วเราก็มาคลิปต่อไป เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็มาล่นตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ล่นอ่ะ แล้วตอนนี้ตัวตัวที่สามค่ะ นี่เราก็มาตัวนี้ เราก็มาตัวสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะจะเข้าไปอีกเนี่ยค่ะ แต่อันนี้เข้าไปลึกไปหน่อย เรานี่นี่เอาให้แบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็บันทึกคำว่าเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เล่นๆไปค่ะ อ่า เนี่ยเห็นไหมหายแล้วค่ะ อ่า ถ้าคนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ คือเราทำคลิปไว้สอนคนที่เขายังทำไม่เป็นค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยตัวหนังสือหาย เราก็กดถัดไปค่ะ ถัดไป แล้วเราก็พิมพ์ พิมพ์ของเราไปนี่เนี่ยค่ะ พิมพ์ปกติ อ่า เราก็จะพิมพ์ว่า การเดินทาง ที่ยาวไกล เนี่ยค่ะ ใครจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ พิมพ์ไปได้เยอะๆก็ได้ เปิด ค่า การมองเห็น เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แชร์เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พออัปโหลดเสร็จก็เสร็จแล้วค่ะ ตัวหนังสือก็จะหายไปนะคะ ก่อนหายก่อนที่จะจบคลิปอะค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็เป็นนะคะ สวัสดีค่ะ